ท่องคาถานี้จะมีความสุขตลอดชีวิต หลายคนใช้ทั้งชีวิตเพื่อหาความสุข แต่ไม่ค่อยมีใครเข้าใจความสุขอย่างแท้จริง บางคนคิดว่าความสุขคือการมีเงินมาก บางคนเชื่อว่าคือการได้เป็นที่รัก บางคนคิดว่าคือการได้อยู่ในจุดที่สูงที่สุดของชีวิต แต่เมื่อได้มาแล้ว กลับพบว่าความสุขเหล่านั้นอยู่ไม่นาน มันมาเร็วและจากไปไว เพราะแท้จริงแล้ว ความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก แต่มันอยู่ที่ใจของเราต่างหาก และคาถาแห่งความสุขที่จะทำให้ชีวิตเบาสบายขึ้น ไม่ต้องสวด ไม่ต้องท่องบทบาลี แต่คือประโยคเรียบง่าย ที่ถ้าเข้าใจจริงๆ จะเปลี่ยนชีวิตได้ตลอดไป พอใจในสิ่งที่มี ขอบคุณในสิ่งที่ได้ และให้อภัยในสิ่งที่เสียไป นี่แหละคือคาถาความสุขตลอดชีวิต คำสั้นๆ แต่มีพลังมากกว่าการแสวงหาทั้งชีวิตของใครหลายคน ลองมาดูกันทีละคำว่ามันลึกแค่ไหน หนึ่ง พอใจในสิ่งที่มี มนุษย์เราทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ความอยากไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อยังไม่มี เราก็อยากได้ เมื่อได้มาแล้ว เราก็อยากได้มากกว่าเดิม แต่สิ่งที่เราลืมคือ ทุกครั้งที่เราวิ่งตามสิ่งใหม่ เรากำลังละเลยสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เรามีบ้าน แต่ตาไปมองบ้านคนอื่น เรามีคนรัก แต่ใจไปเปรียบกับคู่ของใครอีกคน เรามีอาหารกิน แต่ยังบ่นว่าไม่อร่อยพอ การพอใจในสิ่งที่มี ไม่ใช่การหยุดพัฒนา แต่คือการรู้คุณค่าในสิ่งปัจจุบัน เมื่อเราพอใจ เราจะมีพื้นที่ว่างในใจ ให้ความสุขได้เข้ามาอยู่ เพราะความทุกข์ส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากการไม่มี แต่มันเกิดจากไม่พอกับสิ่งที่มีต่างหาก สอง ขอบคุณในสิ่งที่ได้ หลายครั้งเรารู้สึกว่าชีวิตไม่ยุติธรรม แต่ถ้ามองลึกๆ จะพบว่าชีวิตให้เรามากกว่าที่เรารู้ตัวเสมอ เรามีลมหายใจ เรามีคนรัก เรามีอาหารในจาน สิ่งเหล่านี้คือของขวัญที่คนอีกมากมายอยากมีแต่ไม่มี การขอบคุณไม่ได้ทำให้สิ่งที่เรามีเพิ่มขึ้น แต่มันทำให้ใจเราเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่แล้ว ลองขอบคุณทุกเช้า ขอบคุณร่างกายที่ยังทำงาน ขอบคุณบ้านที่ยังให้ที่พักพิง ขอบคุณงานที่ทำให้เรามีข้าวกิน เมื่อเรารู้จักขอบคุณในสิ่งเล็กๆ ชีวิตจะเริ่มมีความสุข โดยไม่ต้องรอสิ่งใหญ่ๆเข้ามา สาม ให้อภัยในสิ่งที่เสียไป ไม่มีใครผ่านชีวิตมาโดยไม่สูญเสีย บางคนเสียของ บางคนเสียคนรัก บางคนเสียความฝัน แต่สิ่งที่หนักที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เสียไป มันคือใจที่ไม่ยอมปล่อย เรามักจะเก็บความผิดหวังไว้ในใจเหมือนสะสมหินก้อนใหญ่ ทั้งที่มันทำให้เราหนักทุกครั้งที่ต้องเดินต่อ การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการคืนอิสระให้หัวใจตัวเอง ให้อภัยเขาเพื่อที่เราจะได้หลุดพ้น ให้อภัยตัวเอง เพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นใหม่ เมื่อเราให้อภัย ความเจ็บจะค่อยๆจางลง และความสงบจะค่อยๆเข้ามาแทน ความสุขไม่ต้องซื้อ แต่ต้องฝึก หลายคนถามว่าทำไมรู้หมดทุกอย่าง แต่ยังไม่มีความสุข คำตอบคือ เพราะรู้ แต่ไม่ฝึก เหมือนรู้ว่าน้ำเปล่าดีต่อสุขภาพ แต่ยังดื่มน้ำหวานทุกวัน เหมือนรู้ว่าการปล่อยวางดี แต่ยังยึดกับสิ่งที่เสียไป คาถาความสุขนี้จะไม่เกิดผล ถ้าแค่จำ แต่ไม่ใช้ ลองเริ่มต้นวันนี้เลย พอใจกับสิ่งที่มี ขอบคุณในสิ่งที่ได้ และให้อภัยในสิ่งที่เสียไป พูดกับตัวเองก่อนนอนทุกวัน แล้วสังเกตดูว่า หัวใจเราจะเบาลงทุกวันโดยไม่รู้ตัว ความสุขคือการเลือก คนสองคนอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน แต่คนหนึ่งทุกข์ อีกคนหนึ่งกลับยิ้มได้ เพราะเขาเลือกมองไม่เหมือนกัน ชีวิตอาจไม่ได้ง่ายขึ้น แต่ใจเราสามารถเบาลงได้ ถ้าเราเลือกมองทุกสิ่งด้วยความเข้าใจ อย่ารอให้ทุกอย่างในชีวิตสมบูรณ์แล้วค่อยมีความสุข เพราะวันนั้นอาจไม่มีจริง จงมีความสุขในระหว่างทาง ในขณะที่ยังไม่สมบูรณ์นั่นแหละ นั่นคือความสุขจริง บทสรุป คาถาความสุขไม่ได้อยู่ในวัด ไม่ได้อยู่ในหนังสือศักดิ์สิทธิ์ แต่มันอยู่ในใจของเราเอง เมื่อเราเริ่มพอใจในสิ่งที่มี ขอบคุณในสิ่งที่ได้ และให้อภัยในสิ่งที่เสียไป เราจะพบว่า ความสุขไม่ต้องรอ มันอยู่ตรงนี้ ทุกครั้งที่เราเข้าใจชีวิตมากขึ้นอีกนิด